สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนที่ 4384 แม่กลองถึงบ้านแหลม ตอนนี้ขบวนกำลังเข้าสู่ปลายทางแล้ว กับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ก็เป็นบรรยากาศผ่านย่านชุมชนท่าฉลอม นะครับกำลังเข้าสู่ปลายทางสถานี บ้านแหลม ก็ผ่านชุมชนนะบริเวณนี้ก็จะเป็น ชุมชน อู่ต่อเรือนะครับท่า ฉลอม ทางด้านขวามือนะครับจะเป็นโรงซ่อมบำรุงขบวนรถไฟเส้นทางนี้นะครับ ด้านขวามือ ตอนนี้กำลังหลีกเลี้ยวนะครับ เข้าโดยอย่างรวดเร็ว สู่ที่หมายปลายทางแล้วสถานีรถไฟบ้านแหลม
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแหลมที่นี่สถานีบ้านแหลม ผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามใน
ที่นำติดตัวมา
EP นี้และ EP ต่อๆไปสวัสดีครับ
ลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับ